นะไซส์56นะฮะทีเนี้ยอยากจะบอกกับทุกคนว่าไอ้ถุงยางอนามัยทั้งหมดทุกยี่ห้อที่ทุกคนเห็นเนี่ยนะฮะที่ทุกคนเห็นเนี่ยสำหรับคลิปนี้เนี่ยจะแนะนำวิธีการนะฮะในการเลือกขนาดถุงยางอนามัยให้เหมาะสมกับผู้ชาย ซึ่งแฟนนะฮะก็สามารถที่จะดูคลิปนี้ได้นะฮะทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายนะเพื่อที่จะเลือกช่วยกันให้มันเหมาะสมที่สุดนะฮะทำไมต้องเลือกให้เหมาะสมนะฮะการที่ใส่ให้เหมาะสมเนี่ยมันจะสบายไม่รัดไม่เจ็บไม่แน่นนะฮะแล้วก็เวลาทำกิจกรรมเนี่ยก็จะได้รู้สึก ให้เหมือนกับไม่มีการใส่ถุงยางอนามัยนะให้รู้สึกเหมือนเป็นธรรมชาติมากที่สุด ทีนี้เนี่ยให้คำแนะนำในการเลือกถุงยางนี่เยอะแยะมากมายเลย ตั้งแต่ขั้นจะต้องมีการวัดขนาดนะฮะโดยการวัดเส้นรอบวงนะฮะมีการคำนวณนะฮะจนสุดท้ายได้ตัวเลขออกมานะฮะ49 52 54 56นะฮะซึ่งตัวเลขเหล่านี้มันบอกอะไร ตัวเลขมันบอกว่านะฮะสำหรับคนที่ยังไม่เคยใช้มาก่อนเลยนะฮะ49เนี่ยรอบวงเขาจะเล็กนะฮะ52 รอบวงจะใหญ่ขึ้นนะฮะและ 54 ใหญ่ขึ้นมาอีกนะฮะและ 56 รอบวงก็จะใหญ่ขึ้นมาอีกนะฮะทีนี้คำแนะนำวิธีง่ายๆง่ายที่สุดเลยนะฮะสำหรับมือใหม่นะเวลาไปร้านขายยาเนี่ยนะเภสัชเองนะฮะบางทีก็ ไม่สามารถที่จะแนะนำได้ว่า ควรจะใส่ขนาดไหนนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย แนะนำได้ที่ดีที่สุดเลย เลือกไปเลยฮะซื้อ 49 52นะฮะ54 ไปเลย แล้วไปลองใส่นะฮะลองดูว่าถ้าใส่49 แล้วเนี่ยมันคับมันแน่นนะฮะก็เปลี่ยนขยับขึ้นมานิดนึงเป็น 52 ถ้าใส่ 52 แล้วมันพอดีเฮ้ยมันใช่นะฮะแต่ถ้ามันยังคับมันแน่นก็ขยับมาเป็น 52.5 53 หรือ 54 นะฮะครั้งแรกเนี่ยลองไปก่อน ใส่ไซส์ไหนได้ก็เลือกไซส์นั้นนะฮะใส่ไม่ได้ก็ปรับให้มันเล็กลงให้มันใหญ่ขึ้นเท่านี้เองนะฮะทีนี้มีเทคนิคที่มากกว่านั้นนะฮะปัจจุบันเนี่ยเทคโนโลยีของการที่เขามีการผลิตถุงยางอนามัย บางยี่ห้อนะฮะถุงยางอนามัยมีส่วนผสมนะฮะแบบแรกพยายามออกแบบให้มันบางที่สุด ให้มันรู้สึกเหมือนไม่ได้มีการใส่ถุงยางอนามัย นะให้มันธรรมชาติมากที่สุดนะบางท่านอาจจะมีปัญหาเรื่องของการหลั่งเร็วนะฮะเหล่านี้ ถุงยางอนามัยก็ออกแบบมานะฮะผสมเบนโซเคนดังนั้นเนี่ยเมื่อเวลาทำกิจกรรม มันจะทำให้รู้สึกมีการชา พอชาปุ๊บเนี่ยนะฮะระยะเวลาเนี่ยจะนานขึ้นนะฮะนี่คือกรณีของการบางอย่างนะทีนี้บางอันก็ทำให้นอกจากมันจะบางแล้วอาจจะมีแบบเป็นตุ่มผิวเรียบผิวขรุขระนะอันนั้นเราต่างๆเหล่านี้ เป็น option เสริมนะแต่อย่างไรก็ตามสิ่งแรกต้องเลือกให้มันได้ขนาดที่เหมาะสมก่อนนะฮะอันที่2ก็ค่อยตามด้วย option เสริมนะฮะอันที่3นะฮะของพวกนี้ตัวถุงยางอนามัยเนี่ย ประโยชน์ของเขาเนี่ยก็คือหลักสำคัญเลยนะฮะช่วยในเรื่องของการป้องกันการติดเชื้อทางเพศสัมพันธ์ต่างๆนะฮะตัวอย่างเช่นซิฟิลิสหนองในเหล่านี้เป็นต้นเนี่ยถ้าอยากได้คุณภาพที่ดีหน่อย หมายถึงเนื้อยางหรือ ความสัมผัสนุ่มสัมผัสหรืออะไรเงี้ยก็อาจจะต้องเลือกตัวที่มีราคาที่สูงขึ้นมาหน่อยนะฮะตามส่วนประกอบต่างๆเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นอีกเทคนิคนึงในการเลือกเล็กๆสั้นๆนะฮะวันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับสงสัยก็ลองคอมเมนต์ดูนะครับแต่ ขอบคุณครับ